เตงเตงเตง เตงก็หิวน้ำอ่ะ เอาน้ำมาเร็ว
ไป
ๆมันร้อนอ่ะเขาอยากกินน้ำเย็น
มานี่ เอาไป
มันร้อนมันยังไม่เย็น
ไหน มันร้อนตรงไหนเนี่ย
มันเย็น
มันร้อนตรงไหนเนี่ย
มันเย็น
เฮ้ย
นี่มันน้ำร้อน
มันก็ไม่ร้อนนี่
สูน้ำหมดดิ
ถ้าเธอใช้สมองให้คนสักนิด เธอก็จะรู้ว่าน้ำนี้มันไม่ร้อน ไม่ต้องเถียงกัน วันนี้เรามีวิธีมานำเสนอ การวัดอุณหภูมิ โดยใช้ เทอร์โมมิเตอร์อย่างง่าย
สวัสดีค่ะ เย้ย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลอง เทอร์โมมิเตอร์อย่างง่าย ขั้นตอนแรกเรามาดูอุปกรณ์ก่อนเลย 1. อะซิโตน 2. น้ำเชื่อม 3. น้ำมันมะกอก 4. น้ำเปล่า 5. น้ำเกลือ 6. แอลกอฮอล์ 7. เทอร์โมมิเตอร์ 8. ดินน้ำมัน 9. สีผสมอาหารสีแดง 10. ไม้บรรทัด และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ หนังสือสถิติและการออกแบบการทดลองของอาจารย์ชาญณรงค์
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า เรื่องเก่าที่เราเถียงตอนเข้านอน เราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อน แล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูไต่
ไต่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  ไก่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  ไก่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 
จับจีบขยุ้มมืองุ้มลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเพลินเรื่อยไปเลื้อยลัดลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วเลื่อนไปคลายเส้นเอ็นและที่เอวหยอกเอินสักนิดจนเคลิ้มไปคลายละเมอจับจีบขยุ้มมืองุ้มลงตรงท่าปูเดินเข้ารูแวะพักดูขี้หูเธอแล้วค่อยไปทางท้ายทอยเลยนะเออกระซิบคำว่ารักเธอนอนเธอนะฉันจะร้องกล่อม
สารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจ เธอก็เคยโดนเรื่องใหญ่ทำร้ายไม่มีใครสักคนที่เข้าใจเสพสารเคมีเข้าสู่ร่างกายละลายในใจในความอ่อนแรงเธอเป็นเส้นได้ที่บางเบาด้วยรักเอาไว้ตรงกลางหัวใจเธอยอมพลีชีพให้ดับสลายเมื่อลายในใจเลิกเพียงความฝัน สารเคมี แผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจฉันเป็นคนผิดและฉันเป็นคนบาปและใครกำหนด ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจ
17, 15, 14, 13, 12, 11, 10.
เธอคงเคยโดนเรื่องใหญ่ทำร้ายไม่มีใครสักคนที่เข้าใจเสพสารเคมีเข้าสู่ร่างกายมาลายในใจในความอ่อนแรงเปรียบเธอเป็นเส้นได้ที่บางเบาแต่รักเอาไว้ตรงกลางหัวใจเธอยอมพลีชีพให้กับสลายมาลายในใจเลิกเพียงความฝัน สารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจฉันเป็นคนผิดและฉันเป็นคนบาปแล้วใครกำหนด ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจ
17, guidance release, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8.
สารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจฉันเป็นคนผิดและฉันเป็นคนบาปแล้วใครกำหนด ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจสารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจฉันเป็นคนผิดและฉันเป็นคนบาปแล้วใครกำหนด ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจ